แม่
คิวมันไม่รู้อะไรซะแล้ว
เดี๋ยวรอกูด้วย
รักกูจังไม่มีคิดจะใครมาช่วยเลยอ่ะ
เดี๋ยวดิพี่คิว
อืม
โอ้
เหรอ
ทางขึ้นอยู่ไหนวะ
เนี่ย ผมมากเลยเนี่ยมา
ใครเป็นคนขุดทางวะ
เราไง
ไม่รู้ครับ มีคนแต่ปกกำลังใจ
ร้อยคำใครก็ได้ลงมาช่วยที
กูกำลังไปหามึงแล้ว
โอ้ตกใจนึกว่าซอมบี้
มาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
เอื้อตาย
เฮ้ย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 โอ้โห
เก็บ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหดาบ
ดาบฉัน
ดาบฉัน
ดาบยังไม่ช่วยเลยเนี่ย
โอ้ย
พี่คิวมันมีอีกวิธีนึงอะ พี่คิวต้องตักลาวาส่วนเกินแล้วลงไป
เฮ้ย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 ตกโลกตกโลกตกโลกเออ
เอออ๋อไม่คิว
มันสปาวผิดที่
เดี๋ยวนะขอตี
ต่อยไม่ต่อยไม่ต่อย
จัดให้
ขอต่อยหินกันขอต่อยหินกัน
อ่ะตามสบายโยมฮะ หายไปได้หมดวะ
โอ้ยโอ้ยใครโดนว่าโอ้โหดาบกันเลย
เออดอยคำ
ทำอะไรกันน่ะ
ตรงดาบมาเดี๋ยวเราลงไปเอง
เฮ้ยเฮ้ย โอเค
บินตลอด
เออส่งมานี่แป๊บนึง ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเอาที่ขุดแป๊บนึง เฮ้ยถามจริงแล้วคบเพลิงหายไปไหนวะ
ก็ไม่ได้ครับ เอา
ไปเอามาแป๊บ
ไปเลยครับ
เออ
ลงไปเลยครับ
ตุ้มแฉงตุ้มแฉง
ย้ายอะ ย้ายผมอยู่เนี่ยใครตีผมตกลงไป
มีดอยคำไง
โอ้ มึงหัวฟ้าผมไม่ไว้ใจแล้ว
โอ้ฟ้า
ไม่ไว้ใจแหละ ตีตกลงไปเลย เดี๋ยวกดลงไปเลยโอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ยไม่กดตรงนี้กูก็ยังจะโดนกูก็ยังจะโดนมีอะไรมั้งโอ้โหมีไข่มี
กลัวอะไรวะ
โอ๊ย
ไข่มีไข่มีไข่
ลงไปตายกันชัดๆอือหือ
แอะ
พวกแกนี่ไม่มี
ไดมอนด์ใช้
เออ
แผนซะเลย
ไหม
แล้วก็
อุ้ยอุ้ยตกตก
มาเองตกเองนะฮะ
เป็นจะเกิดนอกโลกเลย
เอื้อ
มีคนเกิดนอกโลกเลย
เนี่ยเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับถ้าใครไม่อยากฆ่าซอมบี้ก็มีทางออกให้นะครับ
เอาผม
นี่ครับทางออกครับเชิญครับใครไม่อยากฆ่าซอมบี้นะครับหันหลังครับ
โอ้โห กูไม่ออกแล้ว
พี่คิวนี่ก็ยังจะเล่นเนาะ
ไอ้คิวเอ้ยมีดาบไหม
เฮ้ย
ไม่มีมีแต่
ไอ้ใครมีดาบเนี่ยมีดาบก็ตีตรงเนี้ยเลย
ดิน
เนี่ยตีเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวไปค้ามาให้แป๊บเดียว
ไปครับไปครับท็อปท็อปมาสิ
เนี่ยตีเนี่ยปั๊มตับปั๊มเวลอยู่ โอ้โหพี่คิวไม่ช่วยเลยว่ะ พี่คิวระวัง
จะให้เอาดินโบะหน้าซอมบี้เหรอ
ผมตก ผมเอาแอคทีหัวมันเฉยๆ
เอาอย่างนี้เอาไปแอ็กซีหัวมันแล้วเราจะขุด
เฮ้ยลงไป
เราจะรีบขุด
ติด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 
ของเอาของ
อ้าวใครมาตีจุดสปาว
เราไง
จะตีทำไมจะปั๊มเวล
เออ
ไม่ทันแล้ว
โอ้
ไม่ทันแล้ว อ่ะเก็บหมดละ ไป
เก็บกันเร็วจังใครก็สร้างบันไดด้วยสร้าง
ก็นี่ไง
ไปรอกันตรงนี้ครับ
ป้องกันไว้ก่อนไงพี่คิว
โอเคโอเคโอเค
ก็ป้องกันไว้ก่อนเนี่ย
ไม่มีอะไรให้เราเลย
ในทางขึ้นมันแปลกๆ
เอาไปทางขึ้นมันช่าง Amazing Spider-Man อย่างนี้
ก็แกขูด
<laughs>
เออ
ขึ้นมานี่โอ้โหเช้าสดใส
มาผิดทางมั้ง
มีไก่ด้วยมีไข่ไก่ด้วยอ่ะ
เฮ้ยทำไมทางเดินมันทะลุกันหมดเลยโอ้โหเป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์นะฮะ
เออว่ะ
ต้องผมปลูกต้นไม้เลยนะ
บุกเลย
แล้วมันไม่มีที่อื่นแล้วเหรอที่มีซอมบี้อ่ะ
เดี๋ยวทำน้ำ infinity ก่อนมีน้ำตรงนี้อยู่ใช่ป่ะ
ใช่
พี่คิวแล้วมันไม่มีที่อื่นแล้วเหรอที่มีซอมบี้อ่ะ
ไม่มีแกทำลายจุดสำคัญไปแล้ว
โอ้ย
ไม่งั้นแกก็สร้างกรงขึ้นมา
ยังมีไหนว่างไหมเนี่ย
ทำยังไงอ่ะ
คราฟกรงอ่ะเอาหินที่มันเป็น อะไรวะเขาเรียกว่าหินอะไรวะ
พี่คิวเราว่าเราเจออีกที่นึงอ่ะ
ตัวไหน
นี่ไง
ไม่ใช่มั้ง
ต้องใช่
ไม่เห็นมีเสียงซอมบี้เลย
เอ๊ะ
ทางเดิม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่
โอ้
โอเคครับผมเดี๋ยวทำน้ำ infinity เลย
โอเคเราเอากล่อง
โอเคได้แล้ว
ขึ้นไป
ไอ้น้ำ infinity แล้วนะอย่าทำนาทำข้าวเลย
โอเคครับ
อุ้ย
อุ้ย
เราเชี่ยวชาญ
อะไรอะไรอะไรใครตีใคร
ไม่ ตก
ใครจะปลูกนะข้าวตามสบายครับขอปลูกไผ่ก่อน
เอ๊ะ
อุ้ยว้า
โอ้ยใครเอาดาวลงมา
เฮ้ยใครเอาน้ำลงมาวะ
โทษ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 
ใครตี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าเพิ่ง
เฮ้ย กบกบ
มันไปไม่ได้
ขุดอย่าเพิ่งขุดอย่าเพิ่งขุด
กบกบกบเอออ้าวแล้วก็ขัง
ไปแล้ว
ขุดล่างก็ได้วะ
โอเค
อย่าตี ทำไว้
แล้วใครมาขุดนะ
อู้ต้นไม้โต
โอ้ยโอ้ยตกจะตก
อู้ต้นไม้โต
หืมโอ้โหตัวต่อหน้าเลย
ไม้โต
เล่นไหนน้ำ
ตอนนี้
infinity อยากเห็นไหมอ๋อนี่
ตอนนี้ผมหลงทางครับตอนนี้หลงทาง
เดี๋ยว
เฮ้ย
ทำกองก่อน
เออเจอทางแล้ว
เฮ้ยใครก็ได้เอาอะนะที่นี้มาดิเดี๋ยวเรามีสูตรเขาเรียกว่าสูตรปลูกข้าว
ปิดครับเราต้องปิดทาง โอเคครับ ต้นไม้เต็มหน้า
เก็บหมดเลย
ขออันนี้หน่อยเขาเรียกว่านะที่อะไรนะ
อันนี้ไข่อะไรไข่วัว
ซี
จอบอะจอบ
เอาสบาย
ก็ตามสบายครับ
ตามบายอะฮะ
ตามใบเป็น
สร้าง อะไรดีวะไม่รู้จะสร้างอะไรเลยเนี่ย
ทำบ้านอยู่ทำเตียงทำนู่นนี่นั่น
ทำนู่นนี่นั่น
ทางขึ้นมันอยู่ไหนวะ
ยิว ยิว ยิว
อ๋อเอ้ย
ฮะ
ดูบนต้นไม้
เอา
เออ
แล้วทางขึ้นอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว
เฮ้ยทางนี้เปล่าตามมา
ยิวดู ยิวดู
โอ้ยกระตุกโอ้ย
ยา
ดู
กระตุก
สีพินยา
อืมเท่มากอย่างกับคนปัญญาอ่อนนะ
อารมณ์เท่ล่ะ วิฝันไม่โดน
เฮ้ยสรุปเราก็ทางเดิมไม่ใช่เหรอวะ
อ้าว
เฮ้ยคุโรคุโรคุโรจูจู
แป๊บนึงกระตุก กระตุกอย่างรุนแรง
<laughs>
มึงกบไว้ใช่ไหม
ไอ้กบวะ มากงงเลย เฮ้ย อาจจะมีฮีโร่บายมาหลอกหลอน
ใช่
เฮ้ย
อุ้ยจริงเหรอ
โอ้ใช่
อุ้ยจริง
ดอยคำ
ตบเถอะ
อ๋อ
ให้ดอยคำ ไม่
เราขุดหาอาหารดีกว่า
ฮะ
ทางนี้ก็ได้เว้ย
มา
ขุดไปขุดมาเดี๋ยวเจอหินนะนะ ฝากเก็บมาด้วย
แล้วใครมาปลูกน้ำตรง
ไม่มีแล้ว <laughs>
เนี่ยใครจะปลูกนะปลูกข้าวตามสบายเลย
เราปลูกแล้ว
อ้าว เก็บครับ
แต่เราต้องการ
วางพื้นข้างล่าง
ที่มันไม่กลวง
เนี่ยไม่เป็นไรตรงนี้มันกวงหมดแล้ว
มีไหนน้ำ infinity อ่ะโอ้โห เฮ้ย
หลง
ตกกลับเองเว้ย โอ้สวัสดีโอ้
กดดิ
มีลิฟต์ขึ้นก็ไม่บอก อ้าว
<laughs>
อุตส่าห์จะขึ้น
เอาเหี้ย
โอ้ มัน
เออ
มาก
รอเขาด้วย
อยากต้องลองสักครั้ง
กูไปเองก็ได้วะ
เดี๋ยวผมเปิดประตูให้เดี๋ยวผมเปิดประตูให้
กลับทางเดิมก็ได้
พี่คิดว่า
ไปแล้ว
ใช่เดี๋ยวรุ่นพี่ดิผม โอ้บอกแล้วอย่าแกล้งพี่
พอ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 โอ้ย โทษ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 
จะ
อ่า
ใครจะมีแอปเปิลบ้าง
มันต้อง drop จากต้นไม้ครับ
ก็เนี่ยขุดอยู่เนี่ย ไม่ได้ตัดนะมันใช้อันนี้ก็เลยขุด
ขอ ปลูก
ใครก็ได้ขอถังหน่อย
อะไรก่อนนะ ขอนิดหน่อย
เฮ้ยขอถังหน่อย
หืม
ไม่ได้
ถัง
ก็ไปในห้องน้ำสิ
ไม่ได้
<laughs> มาตีทำไม
เดี๋ยวคิวชวนใครไปเข้าห้องน้ำเลย
บอกว่าถัง
ใครเข้าห้องน้ำอ่ะใครเข้า
เฮ้ย
ก็ถังมันก็มีไม่ใช่เหรอ
ต้นไม้สูงอย่างนี้ทำบ้านต้นไม้ดีไหม
ถังที่อยู่ในทหารป่ะครับ
อ่า คนละคนครับ
รถถัง
มันไม่ใช่คนนะมันเป็นรถ
อ๋อครับ
รถถัง ไอหัวจวย
ต้นไม้นะครับ
เอาไม้อะ เอาไม้
มีแต่ใบอะตอนเนี้ย
เอาไม้หายกูขอไม้
เอ
ปึ๊ดอ้าวไม่ได้
เออ
อ๋อไม่
โดนตบฟรีเลย
อืม
โอ้ขอไม้หน่อย
เฮ้ยว่าไปเรา
ไม่คิดจะปลูกอะไรกันเลยเหรอ
อ้อได้ไม้แล้วนี่หว่าขอนะ
ค่ะไม่ได้อุ้ย
อ่ะปลูกครับ
นะกระปู
ปลูก
โตด้วย
แล้ววัว ไม่ทำฟาร์มวัว
อ่า ขุดพื้นที่ดิมาต่อ
ต่อเติมเหรอ
ไอพี่ก็เลี้ยงวัวใต้ดิน
ต่อเติมต่อเติม
พี่ก็เลี้ยงวัวใต้ดินไง
อุ้ย
อืมเจริญมาก
เหี้ยตก
เออเราต้อง
ไอพี่คิวจะทำอะไรวะ
ก็ขุดดินเพิ่มไง
เออ
ขยายพื้นที่ฮะ
น้ำไกลได้ประมาณ4บล็อกนะ
โอเค
4บล็อกนะครับ4บล็อกนะครับ ขอนับ
ใครกล้าเสี่ยงตายขุดพื้นที่บ้าง
เราไง
โอเคไปเลย
นี่ไงกำลังขุดเพิ่ม
ไม่มาขุดเนี่ย อืมไม่อยากจะ อ้าวคุโระเปลี่ยนมาเป็นชาวไร่แล้วเหรอ
ชาวนาชาวไร่
เฮ้ยแร่ไม่หมด
โอ้
ผมว่าใช้เป็นชาวนาชาวไร่นี่ง่ายกว่าไปทำเหมืองอีก
อืม ไม่ขุดหินแล้วเหรอ
ไม่ขุดแล้วครับผมเป็นคนชอบขุดทองมากกว่า
โอ้
โอ้จบแล้ว
จบแล้วครับ <laughs> จบข่าว
เอแล้วกันนะ
เฮ้ยก็จะสร้างทางเดินแล้วมาขุด
ก็มันยาวเท่านี้เออพอดีเลย
งั้นก็ขุดเพิ่มด้วยอะ
เอาเท่านี้นะ ผมขอเอานาเท่านี้นะ
โอเค แม่
ขอปลูกอะไรก่อน
พูดอย่างกับมีเมล็ดข้าวเยอะเนาะ
ก็มันมีนิดเดียวไง
เจริญ
ไม่ใช้อันเนี้ยแค่ใช้โบนมิลกับหญ้ามันจะมี
แล้วเมล็ดพืชตูอยู่ไหน
ก็มันไม่มีไง
ไม่มีโบนมิล
มันปลูกหมดแล้วอ่ะ
เลี้ยงไก่ดีไหมเนี่ย
มันไม่ไกล
อ่ะฮะ
ก็ไก่กันเนี่ยกระตากกระตากเนี่ย
เลี้ยงวัวก็ได้ เลี้ยงวัวก็เลี้ยงข้างล่าง แล้วก่อนมันทำอะไร
ทำทางไปเหมืองอีกทีไง
อ๋อ
อ๋อขุดไปลึกๆนะ
มันไม่ฉลาดเลยโอ้ยควายคนเดียวเลยอะ
อืมดูมันทำดิ
เฟี้ยวไหม ไหนทีนิตี้ป้องกันสูงสุด
เป็นไงครับ ตัวเอง
อือหือ
มาดูตาม
ระบบป้องกันสูงอะ
ไม่น่าไปตีซอมบี้เลย
ไม่ทันแล้วพี่คิว
ฉันห้ามแกไม่ได้แล้ว
ห้ามไม่ได้
ทำไม่ได้ เพราะพี่มันไม่ใช่พี่
ทำอะไรกันเนี่ยฮะ
เออ
มีลูกกัน
เฮ้ย
<laughs> เราเล่น
ทำอะไรกันเนี่ย
ไอ้หือ
ไม่ได้คือครับ
อุ้ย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 
แต่ผมปากาก
เกือบคว้าไม่ทัน
เนี่ยสูงขึ้น2บล็อก
ถ้ามันคว้ากันได้ก็ดีสิฮะคนไหนจะตกแล้วจับมือกันไว้
เอางี้เดี๋ยวเราจะเอาวัวไปเลี้ยงข้างล่างกัน
โอเค
แป๊บเดียว เอออยากได้รั้วใครทำรั้วไปบ้างอะ
โอ้
เขา
ไม่พออ่ะ
เออไม่พอ
ก็
ทำรั้วหินมีหินเวลาทำรั้วหินก็ได้นะ
ตัด
เออ
โอ้
แผนกตัดหินมันลาออกไปแล้วอ่ะ
เจ๋งเลย
เออ
มันไม่ยอมตัดหินนะ
ไหนต่อละ
มันมีตัดหินด้วยมีแต่ขุดหิน
ตัดหินเนี่ย ใครจะมาทำหน้าที่นี้บ้างทำเองก็ได้วะ
หน้าที่อะไร หน้าที่อะไร
ต้องการหินกี่ชิ้นครับ
อุ้ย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 
อยากได้สัก
เป็นก้อนไม่ใช่เหรอครับ
ประมาณว่าคาบรั้วได้
มันเป็นชิ้นนะครับตอนนี้
พี่คิวแม่ง
เอางี้จุดประสงค์ของเราคือการทำเค้กให้เสร็จ
อ่ะ
มีเค้กด้วย
เออ
เนี่ย
วันเกิดใครอ่ะ
วันเกิดใครครับผมต้องได้คราฟเทียนด้วยใช่ไหม
อืม
ถ้ามีกูค้าไปนานแหละ เอาไปแปะหน้าไอ้ก่อน
หล่อเทียนนะหล่อเทียน
หล่อลื่น
เทียนนี้ยิ่งตาดีนะ
แล้วก็มาปิดทำไมเนี่ยอุตส่าห์จะชมวิวด้วยขุดด้วย
อ่า ไม่มีซอมบี้เราจะสร้างฟาร์มแครอทยังไงอ่ะ
อาจจะ
ก็นั่นนะสิ
แล้วใครเป็นคนขุดล่ะ
ก็กูเนี่ย
ไปโทษมานุ่น
หน้าตบหน้าตบไอ้ความ
ฮะตกไปคว่ำเหรอ
มึงอย่าตบกูอย่า
ขอประกาศไว้ด้วยนะครับใครจะตบกันก็ขอไปเก็บด้วยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย พูดไม่ทันขาดคำ
บักเก็ต
อยู่ไหน
บักเก็ต
อยู่ไหนวะ แล้วมึงเอาอะไรตกบ้างอะ
คิว อีคิวกระโดดไปเก็บเลย
ฮะ โอ้โหกระโดดไปเก็บ แล้วจะได้ขึ้นมันไหมเนี่ย
ไม่ได้คืนสักทีกูรอเนี่ย
แล้วรั้วหินนี้ใช้หินเท่าไหร่
อ้าว
อ่ะผมจะปิดวิวของที่น้ำมันนาวนะ
อ๋อ
มันทำให้คนตายเนี่ย
อ๋อคนตายนะครับ ข่าวหน้าหนึ่งลงข่าวหน้าหนึ่งเลยว่างั้น
ก็คือกูนี่เอง
ใครก็ได้ครับโชเวลมาที
เนี่ยทรายมา
ใครจะเอาหินเมื่อกี้ใครจะเอาหิน
เนี่ยเอาทรายมาเลย
อ่ะเอาหินไปโอ้
ให้ดอยคำไปแล้วครับ
เออ
เดี๋ยวผม
มาเอาหินไป
ขอขุดตรงนี้
หินแค่นี้มันจะทำอะไรได้ปะ
ต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ
เออ
มา
ไม่น่าจะเยอะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
สรุปว่าต้องขุดนี่สัก100 ชิ้นเลยใช่ไหม
เออแล้วใครก็ได้ขอหินที
กระบองเพชรมีกี่อัน
ดูแป๊บ
สองอัน โอเคครับปลูก ไม่ได้
มีแตงโมไหม
เฮ้ย
ดู quest กัน
นะแตงโม
ทอง มีแต่ฟักทอง
ฟัก เนี่ยแล้วนี่ใครปลูก
ไม่มีเสียงซอมบี้แล้วเงียบเหงาเลยเนาะ
เออเนาะ
เออ
เออ
ใครครับรั้วทีดิ
เออ
ใครครับกงได้บ้างอ่ะ
เออ
ผมครับได้เนี่ยมีฟ้าคนคราฟเป็นอยู่สองคน
โอเคงั้นครับกง
กงแล้ว
ซอมบี้
โอ้แล้วซอมบี้มันจะเหลือ
เนี่ย
มันต้องลงหมอดไหมเหรอ
อ่ะไอ้บล็อกของซอมบี้เหรออ๋อผมคราฟไม่ได้
เฮ้ยกูลืมลงหมด
ไม่ทันละอีคิว
ไม่ทันแล้ว ใครว่าบอกว่าไม่ให้ลงอ่ะ
ช่างเถอะ
ลงไป
ลงหมด
กูไง
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับเดินวนไปวนมานะฮะ
สร้าง dungeon เองเลยไหมล่ะ ให้ สร้างมืดๆอ่ะเดี๋ยวซอมบี้ก็เกิด
จะไม่สร้างบ้านวะอ๋อรู้ไหมของไม่พอ
จะสร้างยังไงจะไปบ้านนาพี่น้อง
จบเจอเพศเดียว
คือมันเก็บของได้แล้วมันก็กระโดดตัวตายกันหมดอ่ะของก็หายอ่ะ
พี่คิวพี่คิวเก็บของไว้ในกล่องแล้วพี่ก็โดดไปเก็บของให้ผมเลย
มันก็ไม่ต่างอะไรกันแล้วกูจะได้ไหมเนี่ย
ใช่ไง โอ้ย
อุ้ยตายี
อ
ทำไมตรงนี้ไม่ตัดวะ
ไอ พี่น้องกันแท้
โอเคครับไม่ทำร้ายแล้ว
ทำไมพวกเรามาทะลุตรงนี้วะเนี่ย
ๆทะลุอะไรทะลุครับ
เนื้อซอมบี้กินไม่ได้งั้นก็เก็บ
เฮ้ยกินได้
กินได้
กินได้แต่ว่ากินแล้วติด
แต่แค่
ก็นั่นน่ะสิก็ไม่อยากจะติดไง
บางที
กินได้แต่อาหารมันหมดไวขึ้นเฉยไวเป็นปกติ
บางทีติดเชื้อ
อ๋อ
ทั้งนั้นเวลากินแล้วก็อยู่นิ่งเลยนะ
เฮ้ยมีขนมปังด้วย เก็บไว้ก่อน
ขนมปังผิดปกติ
อ่ะคิวจะเอาไหมขนมปัง
ใจเย็นใจเย็น
แม่ที่ขุดนี่ มันหมดประโยชน์ก็เอาทิ้งไว้ตรงนี้นะไม่มีใครเอาไปเลยเนาะ
ไอ้แซ่
เอาไปหมดเนี่ยแหละ
ไม่มีใครแล้ว
พี่คิวมีม้าหรือเปล่า
ฮะ
ม้า
มา
หมา
ม้า
ไม่มี ไม่ได้เอามาด้วย
ไดมอนด์นี่ได้โคตรเยอะเลยอะช่วงนี้
อ่ะผมทำวิวให้พี่เรียบร้อยแล้วนะ
โอเค โอ้โหเอากระจกมาแปะด้วยไหม
ถ้ากูเผาได้กูเผานานแล้วครับ
ก็นี่ไงเอาลาวาไปดิ
นะ
เฮ้ยอย่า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  เก็บไว้ขุดหินต่อ
มันก็